ารไทยก็ต้องลองอาหารไทยจากร้านที่เราคัดสรรมาแล้วว่าดีพบกันเสาร์และอาทิตย์นี้เวลา 9 โมงตรง
อร่อยมาก
อมรินทร์ทีวี
ชื่นใจไทยแลนด์เสาร์นี้ชวนไปชื่นใจกันที่อำเภอละอูนจังหวัดระนองค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังล่องเรืออยู่ในคลองละอุ่นค่ะอยู่ที่อำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง เนื้อเป็นเส้นๆนะคะอร่อยมาก ติดตามความชื่นใจและการท่องเที่ยวเพื่อความยั่งยืนในชื่นใจไทยแลนด์วันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายนนี้เวลา 9 โมงครึ่งทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ค่ะ
อมรินทร์ทีวี
ตามอำเภอจานสัปดาห์นี้พาไปหาวัตถุดิบที่มีชื่อแปลกว่า สันดานระกำตำบอนอันนี้คือชื่อวัตถุดิบ
จ้ะ
ไม่ได้ด่า
ไม่ได้ด่า
โอ้ไม่ได้ระกำตำบอนแล้วเหมือนตกระกำลำบาก อ่ะไปพอแล้วกำเดียว <laughs> อยู่ ดูลำบากลำบนเหลือเกินอะไรเนี่ยติดตามความอร่อยของอาหารพื้นบ้านคนชองนะอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายนนี้เที่ยงตรงทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ค่ะ
อมรินทร์ทีวี
The Eater เสาร์นี้เราไปแข่งกินกันแบบม่วนม่วนๆที่ยุทธภูมิแซบบัก800,000สไตล์ทุ่งนา
อันนี้พี่ให้สองแต่พี่มีข้าวเหนียวเองติดนี้
กระติบอะไรเนี่ยมันมาขนาดนั้น
กับ 3 ผู้เข้าแข่งขันตัวแทนจากประเทศเพื่อนบ้านสปปลาว
มาไก่ปานี้ฝากเชียร์ในเด้อทุกคน
เสียน้องแน่เด้อขอบใจ
ฝากบูคูพี่น้องปาสาโซลาวฝากเชียร์เลลาในเด้อ
เที่ยงครึ่งทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อมรินทร์ทีวี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้เสาร์แล้วนะคะ เสาร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2566 ค่ะแหมจะหมดสัปดาห์และรวดเร็วมาก
อีกแป๊บเดียวก็วันจันทร์นี้ลอยกระทง
ต้องใช้คำว่าจะหมดเดือนแล้วสิเนาะลอยกระทงเตรียมตัวไปที่ไหนกันจ๊ะ
ไปไหนได้ล่ะฮะตอนเย็นไปไหนได้
ใกล้ๆตอนเย็นจะไปไหนได้เนาะ
เรานอนตั้งแต่4 โมงเย็น
จะได้ตื่นมาเจอกับคุณผู้ชมนะคะนี่เตรียมชุดไทยรอคุณผู้ชมชวนลอยกระทงแล้วนะเดี๋ยวเช้าวันลอยกระทงมาเจอกันว่าปีนี้เราจะแต่งชุดไทยอะไรกันมาแต่ว่าสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะคุณผู้ชมเสาร์อาทิตย์นะคะชวนดูละครกันก่อนเลยหลังคาใบบัวมันสนุกขึ้นเรื่อยๆนะไม่น่าเชื่อว่าผู้หญิงคนหนึ่งนี่แค่เธอต้องการอยากจะมีชีวิตที่ดีเนี่ยคุณผู้ชมมันยากขนาดนี้เลยเหรอแล้วล่าสุดซีนนี้ แม่ผัวลูกสะใภ้อีกแล้วพี่บอลพี่บี
ค่ะ
เอายังไงถ้ามีแม่ผัวอย่างเงี้ยแต่ลูกชายก็แสนดีเอาปะ
โอ้
เอาไหม
เลือกยากนะ
เอาแต่ลูกชายได้ไหม
โอ้ยไม่ได้ ครอบครัวไทยอะยังไงมันก็ต้องมีแม่ผัวพ่วงมาด้วย เวลาเจอกันเป็นเรื่องทุกทีเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วดูเหมือนว่าแม่ผัวอย่างแม่เจี๊ยบเนี่ยเขาจะจับโป๊ะนางเอกของเราได้เก่งขึ้นเรื่อยๆนะพยายามจะจับผิดทุกช่องทางเลยนะคะว่าสรุปแล้วนางเอกของเรารวยจริงหรือว่ารวยแค่เปลือกปลอมเท่านั้นติดตามได้เลยสนุกมากๆนะคะคุณผู้ชมหลังคาใบบัว 3:45 น.ทุกคืนเสาร์อาทิตย์ดิฉันดูทุกตอนไม่เคยพลาดเลยนะชอบสุดคือคุณลูกน้ำพาเมล่า
เหมือนเดิม
คือสวยมากพี่บอลแล้วคือแบบอ้าปากพูดแต่ละทีนั้นมีเสน่ห์เหลือล้นนะผู้หญิงคนนี้เชื่อแล้วว่าเธอเป็นม่ายสาวพราวเสน่ห์เปหนักด้วยนะคะติดตามได้เลยหลังคาใบบัวทุกวันคุณผู้ชมมานั่งหน้าจอรอดูพร้อมกันนะส่วนวันนี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครติดตามมวยอยากจะระเบิดความมันกับกีฬาไทยๆนะคะคุณผู้ชมอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรค่ะความมันจัดเต็มกับมวยรอบรุ่น106 ปอนด์รอบรองชนะเลิศคู่ที่1จะเป็นเพชรประภาสรสเดชพันธ์เจอกับชายสี่ไม่มีเกี้ยวนะจ๊ะ ชายสี่โชติบางแสนค่ะคู่ที่2รถบดนายกเอท่าสาลาเจอกันกับเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินค่ะรับประกันว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะสนุกไปกับเขาแน่ๆส่วนมวยคู่เอกต่อกันเลยนะคะสิทธิชัยสเดชพันธ์เจอกันกับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังใครจะได้รับการชูมือให้รับชัยชนะไปในแมตช์นี้ติดตามได้เลยทุกวันเสาร์ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ2 ชั่วโมงเต็มๆเลยค่ะถ่ายทอดสดมวย5 ยกชกถึงใจแม่ไม้มวยไทยจัดเต็มอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรค่ะ
ค่ะมาตามกันต่อเรื่องของความคืบหน้าการสู้รบกันระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยมีความพยายามที่จะเจรจาให้ปล่อยตัวประกันออกมาล่าสุดมีข่าวดีนะคะทางฮามาสได้ปล่อยตัวประกันชาวไทยออกมาจำนวน12คนซึ่งข่าวดีนี้เนี่ยนายกเศรษฐาทวีสินเป็นคนโพสต์ผ่าน X ด้วยตัวเองค่ะ ล่าสุด
มีอาการคล้ายๆกันแบบนี้นะครับก็คือมีอาการเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจและบางคนก็มีอาการปอดอักเสบร่วมด้วย
ค่ะแล้วช่วงนี้บ้านเรานะคุณผู้ชมลองดูคนรอบตัวเหมือนจะเริ่มกลับมาติดโควิดกันอีกแล้ว
ตอนนี้ถ่าย Facebook ไปนะ
จริง
ทุกคนบอกติดโควิดติดโควิด
ดิฉันก็เจอบ่อยเหมือนกันนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะหน้าหนาวแบบนี้มันก็มีโอกาสที่เราจะติดเชื้อโรคกันได้ง่ายค่ะเดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาดูที่บ้านเราโค้งอาถรรพ์บ้านท่านมีหรือไม่เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กเขาซ้อนกันมา3คนงงมากคือขี่มาก็ไม่ได้ง่วงไม่ได้อะไรเลยนะแต่พอมาถึงโค้งมรณะนี้น้องบอกจู่ๆภาพมันตัดไปเลยค่ะ
ขี่ประมาณไม่ถึง 30 20เบาๆ
ไม่เร็ว
เบาๆใช่พี่ ทีนี้ใช่ไหมแล้วมันแบบภาพมันมืดเลยพี่ ตอนนั้นอ่ะหนู
ฉันชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่แดดก็ทำให้ผมเสียและแตกปลาย
ถ้าอยากมีผมไม่แห้งเสียแบบนี้ ใช้ซันซิลครีมนวดเซรั่มหลังสระพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลงถึง 97%ช่วยปกป้องผมแตกปลาย
แต่ถ้าผมเสียหนักหมักทรีทเมนต์มาสใหม่
และนี่คือโฉมหน้าของ 12 คนสุดท้าย ที่ได้ผ่านเข้ารอบ Real Chance กับโอกาสที่จะได้ทำงานจริง ลงสนามจริง และออกอากาศจริง
สร้างรายการนี้ขึ้นมาใหม่เพื่อพวกคุณเลยค่ะ
พวกเขาเหล่านี้จะได้สัมผัสประสบการณ์ใดบ้าง ติดตามชมกันให้ดีใน The Real Next Gen Amarin Next Gen Presented by Est Cola
ทางอมรินทีวี HD ช่อง 34
อมรินทีวี
อมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ศึกแชมป์มวยไทยเกียรติเพชร สัปดาห์นี้จัดหนักกับชนะศึกสอศักดิ์คูเมืองปะทะฟ้าอุทัยอเมืองชุมแพ และจัดเต็มกับมวยรอบอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์รอบรองชนะเลิศ คู่ที่ 1 เพชรประภาพรสอเดชพันธ์ปะทะชายสี่โชติบางแสน คู่ที่ 2ลดบทนายกเอท่าสาลาปะทะเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินมันกับมวยคู่เอก สิทธิชัยสอเดชพันธ์ปะทะเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง สดจากสนามมวยเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายนนี้ เวลา 16 นาฬิกาทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 สนับสนุนโดย
อมรินทีวี
ครั้งแรกของน้ำตบ boost ผิวดูกระชับจาก Eucerin ใหม่ Radiance Lift Boosting Essence ด้วย 3 พลัง boost ผิวดูกระชับและอิ่มฟูแบบ extra รู้สึก firm เห็นผลใน 2 สัปดาห์ Eucerin
6:22 นาทีหน้าหนาวมันจะเช้าช้าๆนิดนึงข้างนอกบ้านคุณผู้ชมสว่างแล้วหรือยังคะเพราะว่าจะชวนคุยเรื่องนี้กันหน่อยค่ะโค้งอาถรรพ์โค้งผีสิงดูเหมือนว่าจะมีทุกที่ทั่วไทยเลยแล้วครั้งนี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะคุณผู้ชมน้อง3คนซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมาคนขี่บอกพ่อพี่หนูงงมากเลยอะขี่มอเตอร์ไซค์มาอยู่ดีพอมาถึงโค้งนี้ภาพมันตัด เหมือนมีผีมาบังตาไว้แบบนี้มองอะไรไม่เห็นเลยค่ะ เจ็บสิคะ เจ็บสิคะแบบนี้3คนที่มาด้วยกันนะคะอายุ14หมดเลยคุณผู้ชมน้องคนขี่ปาก